สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดเราเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำกดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่องใครที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Animal Tarot และ Crazy Sexy Love Notes Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for you ใครที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ Justice ใครคนนี้เขาคิดอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณ ในอดีตคนคนนี้เอาเปรียบคุณ เห็นแก่ตัวกับคุณ ให้คุณทำงานในความสัมพันธ์มากกว่า ให้คุณแสดงออกในความรักความรู้สึกมากกว่า นะ คนคนนี้เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณในวันที่ สถานการณ์เหมือนตัวของเขาเองต้องชั่งใจอย่างหนัก นะ พลังงานที่ไม่มีคุณ พลังงานที่รู้สึกผิด พลังงานที่เพิ่งเห็นว่าตัวเองเห็นแก่ตัวกับคุณ Eight of Cups เป็นพลังงานที่คุณห่างเหินห่างไกลออกมาแล้ว ตอนนี้ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ต่างคนต่างอยู่ หรือบางคนเงียบกันไป เพราะว่าทะเลาะกัน มีประเด็นกัน มีปัญหากัน ตัดจบกันไป บางคนบล็อกกันไปแล้ว นะ หรือบางคนก็เงียบไปเฉยๆอ่ะ ปกติใครคนนี้นะ เขาจะโผล่โผล่เป็นพลังงานไปไปกลับๆ แต่ครั้งนี้เขาเงียบไปนาน เงียบจนคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรอคอยเขา ไม่อยากให้เขากลับมาติดต่อสื่อสารอีกแล้ว มีพลังงานความห่างไกลเกิดขึ้น อาจเป็นคนต่างจังหวัด อาจเป็นคนต่างชาติได้ The Empress ใครคนนี้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากๆ รูปร่างหน้าตาดี หน้าที่การงานดี มีคุณสมบัติที่ใครหลายๆคนอยากจะเข้าหา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา เขาเป็นคนที่ทะนงตน นะ มีความเย่อหยิ่ง มองว่าตัวเองมีดี ตัวเองมีพร้อมทุกด้าน เขาก็เลยไม่เคยคิดอะนะว่าคุณจะเป็นคนที่ใช่ หรือเขาก็ไม่เคยแน่ใจด้วยว่าคนอย่างเขาอะจะมารักคุณได้ นะ เป็นพลังงานที่แบบ แหม มั่นใจนะ มั่นหน้า เขาก็อยากดูคุณไปก่อนนะว่าคุณจะเหมาะสมคู่ควรกับเขาจริงๆหรือไม่ เพราะเขารู้ดีว่าตัวของเขานั้น มีข้อดีมากมายเลยนะ มีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากมาย แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ Queen of Pentacles ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ เขาเป็นคนรวยค่ะ เขามีเงินค่ะ เขาหาเงินเก่งมาก นะ หน้าที่การงานเนี่ยเป็นระดับสูง หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการ เจ้าของธุรกิจ เขามีทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติ อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์ ที่ดิน บ้าน โอ้ คนคนนี้เพอร์เฟกต์อะ เขาก็เลยทำเป็นเหมือนกับว่าเล่นตัว ทำเหมือนกับให้คุณเข้าหาก่อน ทำเหมือนกับว่าให้คุณแสดงความรักกับเขาเยอะๆ นะ แล้วเหตุการณ์เนี่ยพอคุณห่างเหินห่างไกลหันหลังให้ ก็เลยมีความงงนะ ตอนแรกงงก่อนยังไม่ทำอะไรหรอก แต่เมื่อคุณหายไปเงียบไป เขาเพิ่งมารู้ใจตัวเองเขารักคุณ เขาทบทวนเหตุการณ์ทุกอย่าง เขามองเห็นว่าคุณมีคุณค่ามากมาย คุณนะเป็นคนที่นิสัยดี จิตใจดีนะ ทำงานเก่ง ขยันขันแข็ง ตามพลังงานหน้าไพ่อะ ถึงแม้เขาจะมีเงินมากกว่าคุณน่ะ แต่คุณมีข้อดีมากมายเลยที่สามารถเติมเต็มความสุขความอบอุ่นหัวใจให้กับเขาได้ Ace of Pentacles ใครคนนี้เขาอยากมาเริ่มต้นกับคุณอย่างจริงจัง นะ อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้หนักแน่น อยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน เขาเห็นค่าของคุณมากจริงๆอ่ะ เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยคิดอ่ะนะว่าคุณจะเป็นคนที่ใช่ แต่พอวันที่ไม่มีคุณเขาปวดใจ เขามีความทุกข์ เขาคิดถึงอย่างทรมาน เหมือนกับชีวิตของเขาอ่ะ จะเติมไม่เต็มอ่ะ ชีวิตของเขาจะต้องรอคุณเพื่อให้เป็นความสมบูรณ์ The High Priestess โอ้ ใครคนนี้มีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะนะ เขาเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เขาเป็นคนที่วาทศิลป์ดี พูดจาดี เสียงเพราะ พูดสุภาพ มีแต่คนชอบเขา มีแต่คนเข้าหาเขาเต็มไปหมดเลยอ่ะ แต่สุดท้ายอ่ะนะ คนคนนี้ ถ้าเขาเลือกใคร ถ้าเขารักใครอ่ะ เขาก็จะตัดสินใจให้ชัดเจน ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะจะนาน และความรู้สึกของเขาอ่ะที่รักคุณมากมายจริงๆ แอบซ่อนปิดบังอยู่ในหัวใจของเขา รอวันที่จะเปิดเผยนะ เขาแอบส่องแอบมองคุณตลอด แล้วคุณก็มีเสน่ห์อย่างมากในสายตาของเขาเช่นกัน Knight of Wands ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ตัวเองว่ารักคุณ เขากำลังกดดันอย่างมากกับสถานการณ์ที่นิ่งเงียบนิ่งเฉยระหว่างกัน นะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เขากลัวที่จะสูญเสียคุณไปหรือไม่ได้โอกาสนะที่จะมาพัฒนาความสัมพันธ์ รู้ตัวช้า แต่เมื่อรู้ตัวแล้วนะจะเหมือนม้าไวตัวเนี้ย รู้ตัวช้าแต่ พอรู้ตัวแล้วก็จะลุย จะสู้ จะง้อคุณทุกอย่าง จะง้อคุณทุกทาง เพื่อให้คุณให้โอกาส ให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นะเขาอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังชัดเจน Wheel of Fortune ใครคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณนะ เป็นคนของโชคชะตา เป็นคนที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดจัดสรรให้มาพบเจอกัน ให้เกิดเรื่องราวมากมาย คุณสองคนต้องมีการห่างเหินห่างไกลแยกจาก เพื่อให้ใครคนนี้ได้ทบทวนหัวใจ ทบทวนความรู้สึก เขาจะต้องตื่นรู้ก่อน เขาจึงจะรู้ตัวนะว่าใจของเขาเนี่ยรักคุณ เขาจะมาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์กับคุณนะให้ทุกอย่างจริงจังชัดเจนนะจะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณ ให้สันติภาพต่อกัน ให้ความมั่นคงจริงใจ นะ และเขาก็หวังว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความรักระยะยาวได้ เขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา ให้คุณเป็นคนของโชคชะตาที่อยู่กับเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต Three of Wands ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ เป็นคนที่เคยติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณแล้ว เป็นคนที่รู้จักกันแล้วนะ เป็นแฟนเก่าได้ เป็นคนคุยเก่าได้ เป็นเพื่อนเก่าได้ หรือเป็นคนที่เจอในโลกออนไลน์ สื่อโซเชียลนะ คุยกันผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เขาอยากพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณอีก เขาไม่อยากนิ่งเงียบไปแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยกำลังวางแผนนะ จะเดินทางไปหาคุณ ไปทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกว่านี้ Queen of Swords ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณเนี่ย เป็นคนที่คุณตัดขาด ตัดจบตัดใจ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาใจร้าย เขาใจแข็ง เขาปากแข็ง นะ เขาทำกับคุณเหมือนคุณไม่มีหัวใจ ไม่เคยให้ความสำคัญ ไม่เคยให้สถานภาพความสัมพันธ์ที่ชัดเจน วันเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ได้นะ ที่ไม่มีเขา เขาจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่เขา เป็นพลังงานที่คุณน่ะเลิกหวังเลิกรอคอยแล้ว Queen of Wands ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ นะ เขาเป็นคนที่ คอยแอบดูคุณตลอดเวลาเลย คอยแอบส่องคุณในทุกสื่อโซเชียลที่เขารู้ หรือถ้าบล็อกกันเขาก็จะมี account หลุม เป็นอวตารเข้าไปสืบเสาะคุณให้ได้ นะ เขาจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลาว่าคุณมีใครหรือยัง เขาหวังว่าคุณยังจะโสด ยังไม่เปิดโอกาสให้ใคร นะ เขาเนี่ยกำลังเก็บข้อมูล กำลังวางแผน ที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ Three of Cups ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณคือคนที่ เขาอยากพาคุณ ไปทานอาหารไปเดินทางท่องเที่ยว อยากให้คุณมีความสุขมากๆ เพราะอดีตน่ะเขาไม่เคยทำแบบนี้เลยอ่ะ มีแต่คุณน่ะที่ทำให้เขามีความสุขนะเขามีของขวัญ มีของรางวัลนะ มีสิ่งที่พิเศษเตรียมรอไว้ให้คุณหรือเป็นช่อดอกไม้ก็ได้ ใครคนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ อยากที่จะนัดเดท อยากที่จะพาไปดินเนอร์ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็มองว่าคุณคือคนของอนาคต อยากให้คุณเป็นเจ้าสาวของเขานะ อยู่ในงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานวิวาห์ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Accept compliments ยอมรับคำชม คนเนี้ยนะ คนที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณน่ะ เป็นคนที่ เขาก็รู้ว่าตัวเขามีดีอ่ะ เขาหล่อ เขารูปร่างหน้าตาดี เขารวย เขามีเงินเยอะ เขาทำงานเก่ง เขามีเสน่ห์ คนชมเขาเยอะมากเลย นะ เวลาใครชมเขาเนี่ย เธอสวยจังเลย หล่อจังเลย เออ ขอบคุณนะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เออ เป็นประเภทเนี้ย หลงตัวเองเล็กๆอ่ะ นะ ไม่มีแบบถ่อมตัว อ๋อ เป็นอย่างนั้นเลย คนเนี้ย เป็นคนที่มั่นโหนกมั่นหน้ามากๆ นะ และอีกความหมายของไพ่ใบนี้เขาหมายถึงในวันข้างหน้า เขาจะมีคำพูดที่ชื่นชมคุณมากขึ้น จากอดีตที่ไม่เคยชมคุณเลย ไม่ว่าคุณจะดีแค่ไหน คุณจะสวยแค่ไหน คุณจะหล่อแค่ไหน ไม่เคยมีคำชมจากปากเขาค่ะ ปากแข็งเป็นหินเลยค่ะ นะ ต่อไปจากนี้จะมีคำชื่นชม และคุณฟังแล้วก็โปรดเชื่อ โปรดยอมรับในคำชมนั้นด้วย อย่ามีข้อสงสัย อย่ามีคำพูดขัดแย้งใด นะ เพราะกว่าเขาจะมั่นใจที่จะพูดมาหรือเปลี่ยนแปลง นิสัยที่แข็งกระด้างบางอย่างเพื่อคุณได้เนี่ย นะ แปลว่าเขารักคุณจริงๆ You are loved คุณเป็นที่รัก โอ้ ไพ่พลังงานสอดคล้องมากเลย ใครคนนี้ที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณ เขาแน่ชัดแน่ใจมากๆ 1,000,000%แล้ว แล้วก็คิดมานานแล้ว แล้วเงียบมานานมาก ระหว่างที่เงียบไป ทบทวนถามหัวใจตัวเองทุกวัน และเขาก็ทุกข์ทรมานจิตใจในวันที่ไม่มีคุณน่ะ นะ เมื่อเขารู้ว่าเขารักคุณแล้วเนี่ย เขาจะหวงแหนคุณมากนะ จะอ่อนโยนต่อคุณ จะปกป้องดูแลหัวใจคุณ นะ แล้วใครคนนี้เมื่อเขารักใครเนี่ย พลังงานคนเนี้ยนะ เขาเนี่ยจะเป็นให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะ เป็นเหมือนพ่อ เป็นเหมือนพี่ ให้คุณได้พึ่งพาเขาได้ เขาอยากดูแลปกป้องคุณ Stop comparing หยุดเปรียบเทียบ ความหมายของไพ่ใบนี้ไพ่กำลังจะบอกว่าใครที่เพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณน่ะเขากลัวว่า เมื่อเขากลับมาแล้วคุณจะพูดอ่ะ แหมเมื่อก่อนนะทำเป็นหยิ่งตอนเนี้ยเหรอทำไมเป็นทักมาจีบฉันเชอะอะไรแบบเนี้ยอย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปพูดถึงอดีตที่ไม่น่ารักของเขานะเพราะคนนี้มีอีโก้มาก เมื่อเขากลับมาในเวอร์ชันที่ดีขึ้นน่ารักขึ้นแสดงออกในความรักชัดเจนขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำ ขอบคุณเขาทำให้เขารู้สึกว่าคุณประทับใจทำให้คุณรู้สึกว่าใจฟูดีใจมาก ซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำให้เป็นพลังงานบวกเช่นนั้นนะอย่าไปพูดอย่าไปใช้คำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอายหรือว่าแบบแหมมาเหยียบอีโก้ฉันอะไรแบบนี้นะไม่เป็นผลดีเนี่ยที่เขาเข้ามาช้าเพราะเขากลัวสิ่งนี้แหละกลัวคุณน่ะจะต้องมาพูดเปรียบเทียบหรือว่าว่าเขาในอดีตกับสิ่งที่เขามีนิสัยที่ไม่น่ารักไม่ดีกับคุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรักแม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้ามก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ